เดี๋ยวเราไปพูดคุยประเด็นนี้กันต่อเนื่องดีกว่านะคะ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะ เป็นยังไงต่อนะคะกับทางคุณพยัคฆ์น้อยค่ะ คุณพยัคฆ์น้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยช่วยสรุปความเคลื่อนไหวของทางท่านนายกนิดนึงว่าวันนี้ท่านนายกเนี่ยจะมีการทำอะไรอีกบ้าง แล้วก็เห็นทางนายกบอกว่าเตรียมคุยกับทางทีมกฎหมาย ในการสู้คดีกับศาลรัฐธรรมนูญ ก็ทางคุณพยัคฆ์น้อยพอจะทราบไหมคะว่ามีใครบ้างในทีมกฎหมายค่ะ
ก็ตอนนี้น่าจะนายกอยู่ระหว่างการเดินทางกลับนะครับกลับจากญี่ปุ่นนะครับหลังจากไปร่วม
ค่ะ
งานนะครับงานประชุมร่วมปาฐกถาในงานไอ้นิเคอิ Future Forum นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับก็ตอนนี้นายกน่าจะอยู่ระหว่างการเดินทางกลับนะครับก็น่าจะถึงสุวรรณภูมิท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่สมุทรปราการเนี่ยประมาณสักบ่ายสามโมงนะครับเวลาบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า วันศุกร์วันเนี้ยเย็นๆหรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยนายกต้องเรียกทีมกฎหมาย นะครับเรียกทีมกฎหมายเข้าหารือนะครับในในการที่จะเริ่มคิดเริ่มร่างนะครับคำชี้แจงส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ภายในกำหนดสิบห้าวันนะครับภายกำหนดสิบห้าวันผมเชื่อว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
นายกเนี่ยเป็นคนโทษทีนะจะใช้ภาษาชาวบ้านนายกเนี่ย เป็นคน active นะครับ
ค่ะ
ทำงานตลอดนะครับแม้ว่าจะมีโปรแกรม วันวันเสาร์น่าจะมีโปรแกรมเนี่ยล่องเรือคลองเปรมดูบรรยากาศอะไรต่างๆริมคลองเปรมเนี่ยเหมือนวันก่อนที่มากับคณะผู้บริหารปตทนะครับ
ค่ะ
แล้ววันอาทิตย์เนี่ยนายกมีมีโปรแกรมไปตรวจราชการที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแต่เชื่อว่านายกเนี่ยต้องต้องมีช่วงเวลาและก็สอดแทรก
ค่ะ
เรื่องเร่งด่วนนะครับเรื่องเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่าต้องต้องนัดทีมกฎหมายนะครับทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยทีมกฎหมายของ ทำเนียบรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นไอ้อะไรอะเลขา คณะรัฐมนตรีทีมกฤษฎีกาอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่านายกคงคงเรียกมาคุยนอกรอบกันก่อนนะครับไม่ต้องรอถึงวันจันทร์เพราะวันจันทร์เนี่ยจันทร์อังคารเนี่ยจะคิวแน่นนะครับอย่างที่โปรแกรมนายกวันจันทร์จะมีคิวเรื่องประชุมครม.เศรษฐกิจนะครับวันอังคารประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ใหญ่เนี่ยผมว่าเชื่อว่านายกไม่รอไปถึงวันจันทร์อังคารนะครับต้องเรียกเนี่ยช่วงกลับมาจากญี่ปุ่นบ่ายวันนี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับเชื่อว่าจะเรียกทีมทนาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมามาหารือส่วนตัวบุคคลเนี่ยผมผมบอกตรงๆว่ายังไม่ทราบนะครับว่านายกจะจะใช้ใครบ้างนะครับผมผมยังไม่ทราบในประเด็นนี้นะครับก็เรื่องตัวบุคคลนี้ยังไม่ทราบจริงๆแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเขาก็มีอยู่แล้วรวมแม้กระทั่ง
ค่ะ
เอ่อตัวคุณพิชิตชื่นบานเองเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องอยู่ในในทีมนี้อยู่แล้วล่ะนะครับปฏิเสธไม่ได้หรอกนะครับเพราะเป็นเรื่องราวของคุณพิชิตในอดีต
อืม ค่ะ
สิบห้าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทีมจากทำเนียบรัฐบาลยังไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาไม่ว่าจะเป็น เลขาคณะรัฐมนตรีครับต้องอยู่ในคณะนี้แน่นอนครับผม
ค่ะ แล้วแนวทางในการสู้คดีล่ะคะ คุณพยัคฆ์น้อย มองว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนอะคะ
ผมก็เชื่อว่าเขาเขาก็ต้องให้ทางทางกฤษฎีกาทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยช่วยชี้แจงด้วยว่าว่าทางนายกเนี่ยก็ได้หารือนะครับคุณสมบัติเรื่องความเหมาะสมนะครับของแต่ละคนนะครับแต่ละคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยบางทีเนี่ยหน่วยงานในทำเนียบเนี่ยบางทีอาจจะไม่ ไม่รอบรู้ไปทั้งหมดหรือว่าไม่ไม่รอบด้านไปทั้งหมดแต่แต่เขาก็ถามถามหน่วยงานอื่นได้นะครับอย่างเช่น ถามตำรวจเงี้ยถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติเงี้ยว่าใครเคยมีประวัติทะเบียนประวัติอาชญากรมาอะไรต่างๆเนี่ยตรวจสอบประวัติเนี่ยกฤษฎีกาหรือเลขา
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีเนี่ย ซึ่งเป็นคนชงเรื่องตัวบุคคลให้นายกก่อนทูลเกล้าเนี่ยเขามีสิทธิ์ มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะเสนอถาม ขอความเห็นจากหน่วยงานภายนอกด้วยนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างถามตำรวจอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ถามได้ไม่ไม่จำเป็นต้องว่าแค่กฤษฎีกาหรือว่าแค่อะไรอะเลขาคณะรัฐมนตรีเขาถามตำรวจเช็คประวัติคุณมีประวัติอาชญากรหรือเปล่ามีการพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาถามหน่วยงานข้างนอกได้นะครับอันนี้
อืม ค่ะ อืม
ผมก็คิดว่านายกก็ต้องไปในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ที่เราทราบกันเนี่ย
ค่ะ
ก่อนก่อนปรับครม.ตั้งแต่ตั้งตั้งครม.กันแล้วกันแล้วก็ปรับครม.เนี่ย ก็มีคนที่คุณสมบัติไม่ผ่านนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะมีคุณพิชิตคนเดียวนะครับที่ว่าเราคนอื่นมองว่าคุณสมบัติไม่ผ่าน คนอื่นมีคุณสมบัติไม่ผ่านเนี่ยนายกเขาก็ไม่ตั้งนะครับอย่างเช่นสสของพรรคพลังประชารัฐมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาก็พยายามที่จะดันคนนี้เป็นรัฐมนตรีกันนะครับ
ค่ะ
ก็สองรอบเนี่ย ก็ไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ผ่านทั้งกฤษฎีกาทั้งเลขาครม.นายกเขาก็ไม่ตั้งนะครับผมไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกผมว่าสื่อเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วล่ะนะครับสสของพลังประชารัฐที่ว่าดันกันสองรอบแล้วคุณสมบัติยังไงก็ไม่ผ่าน
ค่ะ
นะครับก็เขาก็ไม่ตั้งนะครับผมว่า อันเนี้ยนายกก็คงต้องใช้กฤษฎีกาใช้ใช้ไอ้เลขาครม.เนี่ยมาช่วยกันลากคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญครับผม
ค่ะ แต่ อ่า คุณพยัคฆ์น้อยในความคิดของคุณพยัคฆ์น้อยอะค่ะ นายกเนี่ยเขามาจากนักธุรกิจเนาะ มันมาเจอคดีการเมืองแบบนี้ทางคุณพยัคฆ์น้อยมองว่านายกแกจะไหวไหมคะ
ครับ ผมว่าก็ ก็ผมว่านายกเขาเข้าใจนะครับเรื่องการตรวจสอบในในระบอบประชาธิปไตยนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าแกก็เขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะเสียเสียความเชื่อมั่นไปนิดนึงปกติเนี่ยนายกเนี่ยเป็นคนเชื่อมั่นมากตัวเองมากสูงมากนะครับเขามาจาก
ค่ะ
นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วเวลาไปต่างประเทศไปเจรจาไปพูดคุยไปปาฐกถาไปโชว์วิสัยทัศน์อะไรต่างๆเนี่ยนายกจะคล่องตัวมากเนี่ยผมเชื่อว่าเราหานายกแบบนี้ไม่ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับในในสถานการณ์ประเทศไทยภาวะเศรษฐกิจอะไรขนาดนี้นะครับเรามีนายกรัฐมนตรีที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ทางธุรกิจมาเนี่ยแล้วก็ไปต่างประเทศไปเจรจาอะไรต่างๆได้เนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ง่ายหรอกมีมีไม่ไม่ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ง่ายนักที่จะมีคนแบบนี้มามาทำงาน ออกมาทำงานแบบนี้นะครับก็ เรียกว่าก็อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับก็กังวลนักลงทุนเฮ้ยไปเจรจามาแล้วเฮ้ยสถานการณ์การเมืองไทยจะเป็นยังไงนายกจะอยู่ไหมต่อไหมอะไรประมาณนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มองนะมองนะว่าเฮ้ยนายกนายกเราจะเจอเรื่องอะไรแบบนี้เหรออะไรแบบนี้ผมเชื่อว่าก็มีบ้างนะครับและตัวนายกเองผมว่าก็อาจจะขาดความเชื่อมั่นนะครับไประดับหนึ่งนะครับก็ เรื่องแบบนี้นะครับว่าใครเจอเนี่ยก็ต้องวิตกกังวลเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะเพราะว่า ไทม์ไลน์เนี่ยมันไม่ได้นานหรอกเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่บอกแหละให้เวลาสิบห้าวันชี้แจงนะครับ นายกเนี่ยก็อาจจะสามารถขอขยายเวลาได้เนี่ยแต่ผมเชื่อว่าเขาคงให้ให้ไม่เกินอีกสิบห้าวันนะครับ
ค่ะ
จากจากสิบห้าวันต่ออีกสิบห้าวันเป็นหนึ่งเดือนนะครับอันเนี้ย
ค่ะ
แล้ว พอส่งปุ๊บเนี่ยผมว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ใช้เวลาพิจารณาไม่นานหรอกเรื่องเรื่องจริยธรรมคุณธรรมเนี่ยคุณคุณคุณจะใช้เวลาอะไรนานเนี่ยไม่นานหรอกผมก็ยังเชื่อว่า อ่า ผมกะให้เวลาไว้ประมาณสักต้นเดือนกรกฎาเนี่ย เรื่องนี้น่าจะจะจบนะครับศาลรัฐธรรมนูญคงจะวินิจฉัยได้นะครับน่าจะน่าจะปลายเดือนมิถุนาถึงต้นกรกฎาเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม ค่ะ
ช่วงจะเป็นอยู่ช่วงเวลานั้นที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยกรณีนี้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวประเด็นต่อไปนะคะ ให้คุณพยัคฆ์น้อยช่วยวิเคราะห์แรงกระเพื่อมหลังจากที่ศาลรทนรับคำร้อง สี่สิบ สวนะคะ คือนักลงทุนกังวลค่ะว่าโครงการต่างๆเนี่ยมันจะสะดุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต โครงการแลนบริดจ์หรือว่าการเจรจาพื้นที่ซับซ้อนทางทะเลไทยกับกัมพูชาค่ะ ถ้าเกิดว่าสะดุดจริงเนี่ยจะมีความเสียหายแค่ไหนคะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าคุณเศรษฐาอย่างที่บอกเขาทำงานก็ที่เราเห็นนะฮะทำงานก็ตลอด หกเจ็ด วันนะครับเรื่อง เอ่อทำงานเอาจริงเอาจังนะครับดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยก็เป็นก็เป็นเรียกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็มาถึงอีกแป๊บเดียวเนี่ย
ค่ะ
จะไตรมาสสามแล้วก็ที่ไทม์ไลน์เนี่ยเขาจะให้ลงทะเบียนกันไตรมาสสามนะ
ค่ะ
ร้านค้าและก็ประชาชนที่จะได้เงินหมื่นเนี่ยไตรมาสสามนะครับไตรมาสสามก็อาจจะช่วงเดือนอะไรอะกรกฎาคมสิงหา อ่ากรกฎาสิงหากันยานี่คือไตรมาสสามนะแป๊บเดียวเนี่ยจะถึงสิงหากรกฎาอยู่แล้วนะครับแล้วไตรมาสสี่เขาจะแจกเงินนะครับก็ก็สะดุดแน่นอนครับเพราะว่าถ้าถ้าคุณเศรษฐามีอุบัติเหตุอะไรไปเนี่ย เออฝ่าจะฝ่าจะตั้งรัฐบาลฝ่าจะเลือกนายกกันใหม่เนี่ยมันมันมันเหมือนจะมาเริ่มต้นใหม่อ่ะใช่ไหมฮะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครด้วยนะครับกระทบแน่นอนเพราะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยไอไปไปโรดโชว์ไว้เยอะแลนบิดเงี้ยนะครับโครงการแลนบิดก็ไปโรดโชว์ไว้เยอะล่าสุดก็เพิ่งไปฝรั่งเศสไปอิตาลีไปไปญี่ปุ่นก็ด้วยนะก็ต้องมีแลนบิดไปโรดโชว์ด้วยนะครับรวมทั้งไอ้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยแหล่งพลังงานในทะเลไทยกัมพูชาเนี่ยคุณเศรษฐาบอกกับผมนะว่าว่าเขาจะให้จบภายในสิบแปดเดือนนะครับให้สรุปภายในสิบแปดเดือนนับตั้งแต่มกราปี
ค่ะ
ปีหกเจ็ดนะครับนับตั้งแต่มกราที่ที่ผ่านมาเนี่ยไปสิบแปดเดือนคุณเศรษฐาบอกอย่างช้าเนี่ยเขาจะได้ข้อสรุปเรื่องนี้นะครับมันมันกระทบแน่นอนนะครับแล้วคนใหม่มาเนี่ยไม่รู้เป็นใครนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็แล้วก็จะไปในแนวทางเดียวคุณเศรษฐาหรือเปล่านะครับเพราะคุณเศรษฐาเนี่ยเขาเขาเขา active ตลอดนะครับเรื่องนี้ไอโครงการต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าคนที่ไปอยู่ใกล้ชิดเนี่ยจะรู้ว่า คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นคนที่ทำงาน active ตลอดครับผม
ค่ะ ทีนี้ทางคุณพยัคฆ์น้อย อันนี้เรื่องของทางท่านนายก อ่า จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญไปละ ทีนี้เรามาต่อกันเรื่องของอนาคตการเมืองไทยกันบ้างดีกว่า อยากให้คุณพยัคฆ์น้อยค่ะ ช่วยฉายฉายภาพไทม์ไลน์อนาคตการเมืองไทยในช่วงสามเดือนนี้หน่อยนะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง เพราะว่ามีเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยประมาณ สองสาม เรื่อง
ครับ
อย่างเรื่องอย่างเรื่องแรกอะค่ะ เรื่องของการสมัครสวค่ะ คุณพยัคฆ์น้อย เห็นว่ายอดสมัคร สี่ วันเนี่ย มียอดผู้สมัครแล้ว สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายด้วย
ครับ
คุณพยัคฆ์น้อยมองว่าอันนี้มันจะถูกล้มกระดานไหมคะ
ก็ต้องดูนะครับเพราะว่าผมผมเห็นยอดผู้สมัครแล้วเนี่ย สามหมื่นสี่พัน กว่าคนเนี่ยแล้ววันนี้วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมผมก็เชื่อว่าไม่ถึง สี่หมื่น อ่ะปิดปิดที่ไม่ถึง สี่หมื่น ทั้งทั้งที่ตอนแรกเนี่ยเขาคาดกันว่าเป็นแสนคนนะ นะครับ
ใช่ ได้ยินมาเช่นกันค่ะ
ก็ ก็ก็แสดงว่าคนเนี่ยพอจริงๆแล้วคนไม่เอาด้วยนะครับคนโทษทีนะรำคาญไอ้เงื่อนไขจุกจิกอ่ะนะครับ
อืม
แม้ว่ามันค่าสมัครมันถูกแค่สองพันห้าร้อย
ค่ะ
นะครับแค่ สองพันห้าร้อย บาทถือว่าถูกนะ นะครับแต่พอเห็นเงื่อนไขรายละเอียดอะไรต่างๆการหาเสียงการอะไรแล้วเนี่ย ให้ดูเขาเรียกอะไรดูประวัติย้อนหลังไม่ได้ดูวิสัยทัศน์ในอนาคตเงี้ย
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าเฮ้ยคนมันคนมันเซ็งอ่ะจากที่เขาคาดการณ์เฮ้ยตื่นตัวดูแรกๆเหมือนจะตื่นตัวนะโอ้มาสมัครกันเป็นแสนคนที่ไหนได้ดูแล้วไปไปมาๆเนี่ยมันจะไม่ถึงไม่ถึง
ค่ะ
สี่หมื่น คนเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
อืม ดูเงียบๆค่ะ
นะครับ วันเนี้ยวันเนี้ย หกพัน คนเนี่ยมันจะถึงเหรอเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมก็ผมก็เชื่อว่าไม่น่าถึง สี่หมื่น คนแล้วต้องถือว่าเขาเรียกอะไรน้อยนะ ทั้งๆที่คุณทั้งๆที่สมัครแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้ไปลงต้องไปลงทุนหาเสียงอะไรมากมายไม่ต้องฟักกระเป๋าอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
แค่แนะนำตัวกันเองในกลุ่มผู้สมัครค่าสมัคร
อืม
สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ถือว่าถือว่าถือว่าเนี่ยการเมืองที่มันมีผลมาจากอะไรอ่ะผมต้องโทษการรัฐประหารนะคุณร่างกติกากันมาอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้เลือกตั้งสวเนี่ยเลือกกันเองเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ประชาชนเลือกนะเลือกกันเองเนี่ยแล้วไปไปมามามันสมัครกัน
ค่ะ
สามหมื่น สามหมื่นสี่พันกว่าคนตอนเนี้ยนะยังไงมันก็ไม่ถึงสี่หมื่นหรอกนะครับแรกๆก็โอ้โหดูดีนี่คิดว่าจะสมัครกันเป็นแสนสองแสนนะครับเอ่อก็ต้องดูนะครับว่ามีจังหวัดไหนที่มีอะไรแปลกๆหรือว่ามีการส่งคนเข้ามาสมัครนะครับ
ค่ะ อืม
มีการหัวกันนะครับหัวคะแนนกันหรือเปล่าอะไรก็ต้องดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวันเขาเรียกอะไรระดับจังหวัดระดับอำเภอเนี่ยเขาระดับอำเภอเนี่ยเขาจะเลือกกันเลือกกันวันที่เก้ามิถุนายนนะครับเก้ามิถุนาเรียกระดับอำเภอสิบหกมิถุนาเลือกระดับจังหวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และยี่สิบหกมิถุนาเลือกเลือกกันระดับประเทศก็ต้องดูว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรหัวคะแนนซื้อเสียงหรือว่าอะไรกันหรือเปล่าในกลุ่มบรรดาบรรดาผู้สมัครด้วยกันนะครับอันนี้ยังไม่รู้หรอกครับต้องให้ปิดปิดรับสมัครไปก่อนแล้วเลือกในระดับอำเภอเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีปัญหานะครับเพราะดูแล้วเนี่ยคนสมัครน้อยนะครับบางอำเภอเนี่ยผมว่าคนสมัครเท่าไหร่ได้เข้าหมดเลยนะครับผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าบางอำเภอเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่มีคนสมัครกลุ่มสาขาอาชีพสาขาสื่ออย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายอำเภอไม่มีคนสมัครหรอกกลุ่มกลุ่มอาชีพสื่อมวลชนเนี่ยนะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะผมว่าสมัครเท่าไหร่เนี่ยระดับอำเภอเข้าไปถึงจังหวัดหมดเนี่ยแล้วระดับจังหวัดนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับจังหวัด
ค่ะ อืม
ระดับจังหวัดระดับประเทศอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าระดับจังอำเภอเนี่ยผมว่ามีมีหลายอำเภอที่น่าจะผ่านเกือบหมดไม่ต้องเลือกอ่ะแทบจะไม่ต้องเลือกอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปได้หมดก็ก็ต้องดูนะครับว่าหลังจากผ่านระดับอำเภอไปแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรแปลกๆระดับจังหวัดแปลกๆไหมระดับประเทศจะมีการหัวคะแนนแลกคะแนนอะไรกันยังไงมีการจัดตั้งกันมายังไงผมว่าต้องไปดูระดับจังหวัดไปแล้วครับผม
อืม ค่ะ อัน อันนี้คือหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วในแต่ละกลุ่มอาชีพ ถ้าบางกลุ่มอาชีพเขาไม่มีสวมาสมัครเลยอะค่ะ คุณพยัคฆ์น้อยเขาจะยังไงต่อ
ก็ก็ใช่ก็ใช่งั้นในอำเภอเนี่ยผมเชื่อว่าในระดับอำเภอเนี่ยมีหลายกลุ่มอาชีพที่ไม่มีคนสมัครนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นแต่ระดับจังหวัดเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าอาจจะมีนะครับอาจจะมีครบ
ค่ะ อืม
ครบทั้งยี่สิบกลุ่มอาชีพนะครับ
ค่ะ
ระดับจังหวัดเนี่ยน่าจะมีแต่ระดับอำเภอเนี่ยผมเชื่อว่าหลายอำเภอเนี่ยไม่ไม่มีครบทุกกลุ่มอาชีพหรอกนะครับก็มาเท่าไหร่ก็ได้หมดอ่ะนะฮะถ้าไม่เกิน
ค่ะ อืม
จำนวนที่เขาคัด อ่าเข้าไปสู่จังหวัดนะครับแต่แต่ระดับจังหวัดเนี่ยก็ยังเชื่อว่าน่าจะมีครบทุกอาชีพแล้วก็ต้องคงคงต้องเลือกกันเองนะครับไม่ไม่ได้เข้าโดยอัตโนมัติหรอกนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ได้ค่ะ ไปอีกสักหนึ่งเรื่องละกันค่ะ คุณพยัคฆ์น้อย ในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีการตัดสินคดีของท่านนายกเนี่ยค่ะ
ครับ
เอ่อ อยากให้คุณพยัคฆ์น้อย พูดอีกสักรอบนึงดีกว่าว่าน่าจะใช้เวลาเต็มที่เนี่ยไม่เกินกี่เดือนคะ
ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะก็เขาให้เวลานายกชี้แจงสิบห้าวันใช่ไหมรอบแรกสิบห้าวันแล้วนายกเขาสามารถขอขอขยายเวลาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขอเวลาขอขยายเนี่ยเขาก็คงศาลรัฐธรรมนูญก็คงให้อีกสิบห้าวันเนี่ยถ้ารวมแล้วก็เป็นหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเดือนในการทำคำชี้แจงแล้วก็ยื่นศาลนะครับแล้วศาลก็อ่านอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า เราเราต้นเดือนกรกฎาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมีการวินิจฉัยเรื่องนี้นะครับต้นเดือนกรกฎาเนี่ยมันมีความหมายหลายอย่างนะครับน่าจับตาหลายอย่างไม่เฉพาะกรณีคุณเศรษฐาที่อาจจะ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 ถูกวินิจฉัยในช่วงต้นกรกฎาแต่ผมเชื่อว่าการตัดสินยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็เพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตให้พรรคก้าวไกลเนี่ย ยื่นคำชี้แจงครั้งสุดท้ายเนี่ย วันที่สองมิถุนายนนี้นะครับเท่าที่ทราบน่าจะน่าจะขอขยายมาครั้งหรือสองครั้งแล้วนะไอ้พรรคพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญให้แค่วันที่สองมิถุนายนนี้นะครับ
อืม
ก็มีเวลาผมเชื่อว่าเดือน เกือบเกือบเดือนเนี่ยผมว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาพิจารณาทันเวลา
อืม
ที่จะนัดวินิจฉัย ว่าจะยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยผมเชื่อว่าก็อยู่ราวๆต้นเดือนกรกฎาคมแน่นอนนะครับเพราะว่าเพราะเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าวันวันที่สองเนี่ยก้าวไกลขยายเวลาไม่ไม่ไม่ได้อีกแล้วล่ะนะครับก็น่าจะเป็นการ
อืม ค่ะ
วินิจฉัยเนี่ยไล่ๆกับคุณเศรษฐาก็คือประมาณต้นต้นกรกฎาคมครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ของทางคุณพยัคฆ์น้อยเนาะเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลว่าน่าจะตัดสินสักประมาณต้นกรกฎาคม
ถูกต้องครับ
ค่ะได้ค่ะคุณคุณพยัคฆ์น้อยขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่มีการพูดคุยกันก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันใหม่อีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะคะเรื่องประเด็นของทางท่านนายกก็โอ้โห
ค่ะ
ลุนลำลุงลังกันแบบว่าพันกันไปในทุกเรื่องอ่ะเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันต่อนะคะว่าหลังจากนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปอนาคตการเมืองไทยมันจะเดินหน้ายังไงต่อนะคะ
อืม ค่ะ